สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness The Strand Essentially More.
สำหรับช่วงนี้เราพาผู้ชมนั้นมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของงานศิลปะที่อยู่บนเนื้อผ้าครับคุณผู้ชมครับแต่ละท้องถิ่นเขาจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปเช่นภาคใต้เขาจะมีผ้าลายปาเต็กใช่ไหมครับถ้าไปภาคเหนือมีผ้าลายจกแต่ว่าที่จังหวัดสมุทรสาครตอนนี้ไม่มีผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็เลยมีไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับเอาศิลปะวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้ง4กลุ่มเนี่ยนะครับเอามาผสมกับของดีของจังหวัดจนกระทั่งได้ลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์และตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากครับติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ผ้าปักลายสี่วัฒนธรรมแห่งลุ่มน้ำสาครบุรีผืนนี้ เป็นผ้าที่ชนะเลิศการประกวดผ้าปักลายประจำจังหวัดสมุทรสาคร ที่สะท้อนถึงประเพณี ศิลปะ วัฒนธรรม และชีวิตความเป็นอยู่ของชาวสมุทรสาคร เพราะเป็นผ้าที่รวบรวมเอาจุดเด่น4วัฒนธรรมของ4เชื้อชาติในจังหวัด มาผสมผสานเข้ากับของดีที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัด นั่นคือกล้วยไม้ ของดีอำเภอกระทุ่มแบน ที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งส่งออกกล้วยไม้สำคัญแห่งหนึ่งของไทย ปลาทูบอกเล่าความเป็นเมืองแห่งการประมง และจัดวางให้อยู่ในรูปแบบหยินหยาง แทนอัตลักษณ์คนไทยเชื้อสายจีน ลายสามเหลี่ยม แทนอัตลักษณ์ของคนไทยเชื้อสายลาวโซ่งหรือไทยทรงดำ และลายริมสบายมอนหรือขอบโตก ตัวแทนศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายรามัญ ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงวัฒนธรรมของทุกเชื้อชาติในจังหวัดสมุทรสาคร ที่จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวบนผืนผ้าสีฟ้า สีประจำจังหวัด คุณชุติพรวิจิตรแสงสี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า ผ้าปักลายสีวัฒนธรรมแห่งลุ่มน้ำสาครบุรี เป็นหนึ่งตัวอย่างของผ้าปักลายที่จะเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรสาคร โดยจะมีการต่อยอด หยิบยกลายปักของแต่ละเชื้อชาติ มาผสมผสานกับของดีเอกลักษณ์ประจำจังหวัด มาผลิตเป็นเสื้อ หมวก กระเป๋า ผ้าคลุมไหล่ โดยแจกจ่ายให้ชาวบ้านในพื้นที่นำไปปัก แล้วทางจังหวัดจะจัดหาตลาดขายให้ เป็นการกระจายรายได้ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน รวมทั้งเตรียมจะบรรจุวิชาการปักผ้า เป็นวิชาเสริมในหลักสูตร เพื่ออนุรักษ์วิชาการปักผ้าแบบดั้งเดิม ให้อยู่คู่จังหวัดสมุทรสาครต่อไป
ทั้งประเทศไทยเนี่ยไม่มีผ้าที่เป็นต้นทุนของตัวเองเนี่ยอยู่3จังหวัด1ใน3จังหวัดนั้นเนี่ยก็คือสมุทรสาคร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคุยกับทาง องค์กรบทบาทพัฒนาสตรีว่าเฮ้ยเราทำยังไงเราถึงจะมีผ้าเป็นของสมุทรสาครเอง เมื่อศึกษามาร่วมกันศึกษาจากการถอดรหัสจาก หนังสือของสมุทรสาครเราก็ได้รู้ว่าเรา มีลวดลายที่เป็นของสมุทรสาคร ซึ่งเป็นการรวบรวม เหมือนกับเชื้อชาติของสมุทรสาครซึ่งมีทั้งจีนไทยนะคะไทยรามันแล้วก็ไทยทรงดำตรงนี้ก็เลยเอามาว่าทำยังไงประยุกต์ใช้เป็นไม่แยกออกมาเป็น เสื้อของเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่งก็เป็นเสื้อของสมุทรสาครตอนนี้เราก็เริ่มให้ทางสตรีซึ่งมีพื้นฐานในการปักเนี่ยเป็นผู้ผลิต นะคะเป็นผู้ผลิตทำไม่ว่าจะเป็นที่บ้านเกาะเป็นเจ็ดริ้วนะคะซึ่งเป็นชาวรามัญที่เขาจะปักเก่งหรือตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มท่านผู้ว่าก็เริ่มมองว่าถ้าในระดับประถมศึกษาซึ่งมี วิชาอะไรนะพื้นฐานการงานอาชีพจะต้องบรรจุวิชาการปักผ้านี้ลงไปเพื่อที่มันไม่ให้มันตายหรือสูญหายไปกับคนรุ่นของเรานะคะให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักเอามาประยุกต์ใช้อันนี้มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องปักลายนี้เป๊ะ มันอยู่ที่ความชื่นชอบว่าคุณจะดึงตรงไหนออกมาเราเริ่มขายในชุมชนก่อนอย่างเช่นที่เวลาเรามีการจัดงานโอท็อปจัดนัดอะไรเงี้ยเสื้อสักหนึ่งตัวเนี่ยที่เคยขายได้ที่เขาขายกันในตลาดเสื้อธรรมดาที่ผ้าฝ้ายตัด200 กว่า300แต่พอมาปักแล้วตอนนี้เราได้ถึงตัวหนึ่งถึง900 กว่าบาทแต่อย่าบอกว่าแพง900 กว่าบาทเนี่ยไม่แพงหรือ1,000 กว่าบาทเนี่ยไม่แพงเพราะว่าต้องเห็นใจว่าป้ากว่าจะปักได้หนึ่งตัวนะคะกว่าจะปักได้หนึ่งตัวเนี่ยมันใช้ฝีมือแล้วเสื้อแต่ละตัว เอกลักษณ์ของเราเลยจุดเด่นเราเสื้อ100 ตัว100 ลายไม่เหมือนกันแล้วแต่ที่เจ้าของชื่นชอบ
เสื้อผ้าฝ้ายปักลายปลาทูยิ้มกำลังเป็นสินค้าขายดีของจังหวัด เนื่องจากมีลวดลายน่ารัก และสะท้อนถึงความเป็นสมุทรสาคร เมืองแห่งการประมง และมีปลาทูเป็นสัตว์เศรษฐกิจหลัก นอกจากนี้ยังมีเสื้อลายกล้วยไม้ที่ผสมผสานลายปักของชาวมอญหรือไทยทรงดำทำให้ลายสวยแปลกตา และเริ่มเป็นที่นิยมในวงกว้างมากขึ้น ซึ่งทางจังหวัดคาดหวังว่าเสื้อปักลายเอกลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสาคร จะกลายเป็นสินค้าโอท็อปดาวเด่นอีกตัว ที่นักท่องเที่ยวต้องไม่พลาดที่จะซื้อกลับไปเป็นที่ระลึก โดยเสื้อปักลายเอกลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสาคร สามารถหาซื้อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร หรือที่เพจ Facebook OTOP Today สมุทรสาครค่ะ
คุณผู้ชมครับผ้าลายปลาทูยิ้มผ้าลายกล้วยไม้ดูแล้วก็สีสันสวยงามแล้วก็แปลกตาไปอีกแบบเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียเก๋ๆนะครับในการผสมผสานเอาจุดเด่นของกลุ่มชาติพันธุ์ควบคู่ไปกับของดีเอามาผสมผสานแล้วออกมากลายเป็นเอกลักษณ์ที่ตอนนี้หลายคนชื่นชมอย่างมากคุณผู้ชมท่านไหนถ้าว่าไปที่นี่ครับอย่าลืมนะครับไปช่วยอุดหนุนเขาหน่อยเป็นทั้งกำลังใจแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะครับ